รถสัญจรก็บ่ค่อยมีนะครับ ปุ่นแดดเริ่มมากๆนะ หนูจะเอาขนมห่อใหญ่เลยลูกเอาขนมห่อใหญ่เลยก็ได้ห่อ20 บาทลูก
มารอนุ้ย
หนูจะเอาขนมห่อใหญ่ป่ะ
หนูจะเอานม
ก็ได้ตาชื่อจึ้งเลย
หนูจะเอานม แล้วเอาดอก
เอาหนูจะเอาอะไรเหรอลูก
เอานม แล้ว
โอ้ให้พี่นั่งป่ะโอ้ดีๆมากเลยอะ เลือกเลยลูกเอานมอะไร หนาวไหม
ใส่เสื้อกันหนาวไปอยู่
ใส่เสื้อกันหนาวแล้วหนาวไหมล่ะ
ไม่หนาว
ว่า หนุ้ยได้หรือยังลูก มอไซค์มาแล้วหนึ่งคัน นานๆมาที อากาศหนาวครับพี่น้องไม่มีใครอยากออกจากเฮือนหรอกครับยามเช้า
เอานมอะไร
นมไหนก็มาเลยลูก2 กล่องเอามาเลย หนาวๆอย่างนี้ไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนแน่นอนลุย ใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้ว
2 วันเลย
บอกไม่ต้องอาบหรอกลูกเดี๋ยวเป็นไข้อากาศหนาวๆอย่างนี้ไม่ต้องอาบหรอก ยิ่งอากาศเย็นๆด้วย ต้องนั่งพิงไฟเลยลูกหละตั้งสีเศร้า นั่งพิงไฟจีข้าวเหนียว หนุ่ยได้หรือยังลูก ไหนเอาไหน ดูสิ ไหนเอ่ยได้อะไรลูกเอามาดูสิ ไหนมาดู มาเลยลูกมา2 กล่องนั่นแหละมา ไปเลย ไปปิดตู้ให้พ่อเอกหรือยัง ปิดตู้แช่หรือยัง ถ้าปิดตู้แล้วก็ไปได้เลยไป ปิดตู้ให้พ่อเอกด้วยว่าต่อไปไหม ไป หนุ่ยไม่หนาวบอกไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลย ไปลูกไปเดินดีๆจ้าจ้าไป
หาที่ก่อนนี้
หนาวครับพี่น้อง